พามาดูน้ำหลากสีครับผม มีทั้งสีออกแดงๆ ออกเทาๆ เขียวๆ
ไอ้นานเท สั่งมาต้องเช้าไปให้แม่วะ ไปวะ
พรีเซนเตอร์หน้าไม่ค่อยยิ้มแย้มเลยครับผมดูเอายิ้มดิ <laughs> ยิ้มแล้ว <laughs> ครับ อ่าไอ้เจ้าพวกนี้มันคือน้ำจุลินทรีย์จุลินเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง โดยปกติแล้วที่ผมทำมาส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเจ้าสีสีเหมือน ขวดเนี้ยขวดเนี้ยเป็นส่วนใหญ่นะมันจะก็จะออกแดงๆแต่ว่างวดเนี้ยมันมีสีทั้งเขียวเข้มก็มีนะดูดู แล้วก็เขียวแบบ จะเขียวก็ไม่เขียวจะ หาเจ้าพวกนี้จะเป็นเขียวเข้มๆเลยเนี่ยเห็นนะ
ดูเขียวอ่อน
อืมอันนี้ออกเขียวอ่อนๆอ่อนๆหน่อยเนาะแต่สีสีสวยงวดนี้ออกออกมาแปลกๆทั้งที่จริงๆก็ ทำจาก ทำจากอะไรวัตถุดิบเดียวกันหมดเลยอะคือว่าวัตถุดิบแล้วผมเอามาคนๆใส่จานนะเดี๋ยววัตถุดิบเดี๋ยว ก็ตามนี้เลยนะครับเนี่ยมี อย่างนี้
เดี๋ยวเราจะ
แต่ว่าที่ ที่ไม่เข้าใจก็คือ ความแตกต่างของสีมันเป็นเพราะอะไรไม่รู้ งงมาก ช่วงนี้แดดหรือว่าเป็นเพราะแดดไม่รู้แดดไม่ค่อยมีด้วยเพราะมันเป็นหน้าฝนไง ฝนตกบ่อยเจ้าจุลินทรีย์พวกเนี้ยไอ้ที่ผมทำเอาไว้เนี่ยผมไว้ทำใส่บ่อผมมีทั้ง บ่อปลาดุกแล้วก็บ่อหอยโข่ง บ่อหอยโข่งอะใส่ในบ่อลูกหอยครับเพราะว่าบ่อลูกหอยมันจะมีปัญหาในเรื่องของ น้ำขุ่นมองไม่ค่อยเห็นลูกหอยเวลาผมใส่พวกไอ้เศษ เศษใบไม้เศษไอ้ไอ้ไม่ใช่เศษใบไม้เศษวัชพืชให้มันกินอ่ะมันก็จะ ขุ่นๆ ก็เลย เลยใส่เจ้าพวกนี้พอใส่เจ้าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเข้าไปอ่ะ มันก็ทำให้น้ำมันค่อนข้างใส มองเห็นลูกหอยง่ายตายไม่ตายก็จะมองเห็นชัดกว่า <laughs> สีเขียวเหมือนน้ำอะไรอะน้ำเหมือนน้ำเหมือนพวกไอ้น้ำกินได้นะไอ้เจ้าพวกสีเขียวเนี่ย เขียวปีเลย สวยสวยสวย